สวัสดีนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหลินเฮงรวยค่ะ วันนี้จะมาแชร์การไดร์ผมเป็นอย่างไร อุปกรณ์มีอะไรบ้างนะคะ คือหนึ่งไดร์เป่าผม สองแปรงเปียก สามไดร์พันไดร์กลมนะคะ แล้วก็กิ๊บหน่อยนะคะ แล้วก่อนที่จะไดร์ผมจะต้องมีอุปกรณ์ตัวช่วย หนึ่งน้ำมัน นะคะทำให้เส้นผมมันเงาเทนิดนึงสองคือฉีดอาหารเซรั่ม คือทำให้ผมรีบผมไม่ช็อตนะคะ แล้วก็เงาด้วย หลังก็ได้ก่อนก็ได้นะคะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราไปรับชมกันนะคะ ก่อนอื่นสระผมเสร็จแล้วนะคะ ใส่อาหารผมนิดหน่อย อาหารอะไรก็ได้นะคะ ถ้าคุณชอบนะคะ สองสามหยด ขนาดนี้สองสามหยดนะคะ อาหารผมโอเค เพื่อบำรุงเส้นผม นะคะเราถูที่มือนะคะ แล้วลูบไปผมเบาๆนะคะ เบาๆนะคะ เพื่อให้มันซึมเข้าไปนิดหนึ่งให้มันหล่อลื่นนะคะ ให้มันลื่น ผมเงาแล้วสวย แล้วก็อาหารผม นะคะ อันนี้ป้องกันเวลาเราไดร์ผมความร้อนนะคะ มันจะได้ไม่ไม่ช็อตนะคะ ฉีดให้ทั่วๆนิดนึง นะ โอเค พอประมาณ โอเค เสร็จนะคะ มือขยำหน่อย ขยำเบาๆนะคะ ลูบเบาๆหน่อยนะคะ เพื่อให้เส้นผมซึมซับลงไปหน่อยนึง นะคะอ่ะแล้วก็เอาหวีๆหน่อยนึง นะคะ เพื่อให้น้องๆนะคะจะได้ไปไดร์ผมเองได้นะคะ วัยรุ่น ไม่ต้องไปเสียตังค์นะคะ สระเองไดร์เองนะคะ โอเค แล้วก็แบ่งช่อนะคะ แบ่งช่อนะคะ เอาหวีหางแบ่งนะคะ แล้วแต่เราจะแบ่งขนาดไหนก็แล้วแต่เรา ไม่จำกัดนะคะ นะคะ ไม่จำกัดนะคะ โอเค แล้วหมุน <coughs> โอเค เราคิดติด นะ เพื่อไม่ให้หล่นนะคะ ผมมันเยอะและหนาสวยดี อ่ะ อีกตัวหนึ่ง อ่ะ แล้วข้างล่างนะคะ หลังใบหู เนี่ย แบ่ง นะคะ โอเค แล้วก็หมุนหน่อย เก็บ เก็บเส้นผม โอเคนะคะ อ่ะ ทำการไดร์ได้นะคะ ทำอย่างไรผมถึงจะไดร์แล้วสวย เวลาไดร์ผม มือต้องประสานกันนะคะ กลมนิดนึงนะคะ ลูกค้า อ่ะ นะคะ เป่างี้ไปเรื่อยๆ อย่าให้โดนศีรษะ เพราะจะร้อนนะคะ นะคะ แปรงกับไดร์ต้องเดินต้องเธอให้สมานกันนะคะ สมานกัน ตัก แล้วก็เป่านะคะ เป่าไปเรื่อยๆ มือต้องสมานกันนะคะ ให้วัยรุ่นดูว่าเป็นไดร์ผมเป็นอย่างไร เผื่อไปทำเองที่บ้านได้นะคะ นะคะ เอาคลิปเด็ดๆให้ชมนะคะ ว่าไดร์ผมยังไงถึงจะสวย มือต้องแข็งนะคะ สองข้างต้องประสานงานกันอย่างนี้นะคะ นะคะแล้วก็ปล่อยช่อหนึ่งลงมานะคะอีกช่อหนึ่งลงมา โอเคนะ ได้เลย ใช้ความเร็วได้ก็เร็วไปเลยนะคะ ไม่เสียเวลา อย่าโดนหนังศีรษะเขานะคะ เห็นเราหนักๆนี้ไม่หนักนะคะเบาค่ะ เราเปลี่ยนมือมาทางด้านนี้นะคะ ได้ทั้งสองข้าง ต้องสมานกันนะคะ นะคะอย่างนี้เป่าลงมาอย่างนี้นะคะให้ดูช้าๆเนี่ยอย่างนี้นะคะ นะคะให้ดูช้าๆต้องตึงนะคะ ตึง มือกับแปรง นะคะต้องให้สมานกันนะคะ ถ้าไม่สมานกัน ศีรษะเขาจะร้อน อย่างนี้จะลูกค้าจะไม่ร้อนนะคะไม่โดนหนังศีรษะ แล้วหนังศีรษะก็จะแห้งด้วย จ้ะปลายปลายลงมาเลยเอาสวยมากนะฮะ นะคะปลายเนี่ยสวยมากนะฮะ นะคะ สวยมาก โอเคเปลี่ยนอีกช่อหนึ่ง โอเคนะนี่หวีเบาๆนิดนึง นะฮะหวีเบาๆนิดนึงอ่ะตักใหม่เหมือนเดิม ได้ผมใช้นะใช้เวลาประมาณสัก สิบห้านาทีบางทีอาจจะไม่ถึงก็ได้ แต่ท่านผู้ชมชมทันนะคะ ตามสไตล์ของ ร้านหลินเฮงรวยนะคะ ตามสไตล์ของหลินนะคะ ช่องเฮงรวยค่ะ อ่ะแล้วก็ผ่านมาไปเรื่อยๆเรื่อยๆช้อนไปเรื่อยๆมือก็ตักไปเรื่อยๆนะคะ เวลาถ้าเราทำงานอะไรแล้วแล้วแต่ลูกค้าต้องการไวนะคะ บางทีบางครั้งเราคุยไปเราก็ต้องทำไป นะคะมืออย่าหยุดมือห้ามหยุดถ้าหยุดแล้วลูกค้ารำคาญนะคะแต่สไตล์ของเจ๊หลินเนี่ยคุยไปทำไปได้ค่ะโดยไม่เสียลูกไม่เสียเวลาที่กับลูกค้าลูกค้าก็ชอบ เพราะส่วนใหญ่ลูกค้ามาก็ต้องการไว นะคะสวย และสบายใจนะคะ ตามสไตล์สบายๆของหลินช่องหลินเฮงรวย จ้ะ นะคะรับชมต่อนะคะ เพราะเวลาเราไดผมเราจะไม่หยุดค่ะ นะไดไปเรื่อยๆนะคะอย่าหยุดนะคะ ไดผมแล้วอย่าหยุด นะคะ ไดไปเรื่อยๆนะคะ ถ้าคลิปนี้ดูแล้วชอบนะคะ กรุณากดไลค์กดแชร์ด้วยหน่อยนะคะให้เป็นกำลังใจนะคะ จะได้ชมคลิปไปเรื่อยๆเยอะๆให้ความรู้แก่เพื่อนๆ ให้เพื่อนๆนะลูกๆหลานๆนะคะ ไปทำเองได้ที่บ้านค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ นะคะช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ให้เป็นกำลังใจให้กับช่องหลินเฮงรวย <laughs> ขอล้อนิด นะคะ ก็ทำผมไปด้วยความสนุกสนานแล้วค่ะ นะคะได้ไปเรื่อยๆได้ไปเรื่อยๆจะเสร็จละ นะคะจะเสร็จแล้ว ส่วนใหญ่ลูกค้ามาไดผมก็ติดใจนะคะสระผมก็ติดใจไดผมก็ติดใจค่ะนะคะอืม เพราะว่าทำให้เขาไวแล้วถูกใจเขาด้วย แล้วลูกค้าสบายหนังศีรษะด้วย อ่ะฝั่งนี้บ้างนะคะ สลับไปแล้วค่ะ มาทางซ้ายมือบ้างละ ขวามือใดเสร็จละอันนี้ต้องไล่ทางซ้ายมือละ นะคะได้ไปอย่างนี้ละตึงๆนะคะตึงๆตึงๆไปเรื่อยๆเลยค่ะ นี่วิธีการวิธีการที่สาธิตอย่างนี้นะคะไม่ไม่ไม่มักไว้เลยค่ะเปิดเผยหมดนะคะ เปิดเผยหมดเลยค่ะเวลาใดผมเปิดเผยให้หมดเลยเพื่อเป็นความรู้ให้กับรุ่นหลานๆนะคะให้กับเพื่อนๆมีความรู้เท่าไหร่สอนให้หมดเนี่ยค่ะ เพื่อให้น้องๆไปทำเองที่บ้านได้นะคะ หรือถ้าสะดวกก็ทำเองถ้าไม่สะดวกก็มาร้านหลินนะคะพระโขนงซอยสองนะคะ ร้านนะคะหลิน เฮง รวย นะคะค่ะ <laughs> สนุกไหมคะสนุกนะคะ ชอบคลิปนี้ช่วยกดติดตามด้วยนะคะ ให้กำลังใจด้วยนะคะ ช่องหลินเฮงรวยนะคะ ตักผมอ่ะแล้วดึง ได้ตรงเส้นตรงโคนผมอ่ะนะฮะเวลาไดนี่ไดโคนผมเนี่ยตักแล้วก็ได ไหลลงมาเรื่อยๆตักได ไหล ตักขึ้นแล้วยกขึ้น นะกดลงแล้วก็ยกขึ้น นะคะกดลงยกขึ้น นะคะกดลง ผมจะจะจะสวยมากๆเลย ทั้งสองข้างอ่ะนะฮะเวลาไดต้องไดทั้งสองข้าง เพราะลูกค้าจะผมอยากโศกนะคะ อยากโศกได้แล้วจะสวยมาก นะคะ โอเค อ่าขั้นต่อไปนะคะใช้แปรงนี้นิดนึง แปรงนี้นะคะตะกี้มันแปรงเปียก นะคะตักแปรงเปียกพอแปรงเปียกเสร็จเราใช้แปรงกลม นะคะสมัน นะคะจับอย่างนี้นะคะ จับอย่างนี้นะคะจับแล้วลูดนะคะมือสไลด์ลง สไลด์ลงนะคะสไลด์ลงเนี่ยเพื่อให้ผมมัน เงานะคะเงาเงา แล้วก็สปริงสปริงหน่อย นะคะ นะคะเนี่ยจับแล้วก็ ลง ลื่นลงไปแบบเมื่อกี้เนี่ยนะอย่างเงี้ยโอเค นะคะ นะคะจับแบบนี้นะคะ เราจะไม่ใช้วิธีการเอ่อเป็นแบบเครื่องไฟฟ้านะคะ ร้านเจหลินลิน ร้านเจหลินนี่นะไม่ไม่ชอบใช้แบบตัวไฟไฟไฟฟ้าแบบกลมๆอ่ะฉันชอบแบบใช้ฝีมือ นะคะแล้วก็แปรง นะคะ เพื่อให้เส้นผมมีบอลลุ่มแล้วก็ทนด้วย อ๋อมันจะเป็นขอบนะคะ อ่ะมาทางนี้นิดนึง โดยที่เจหลินไม่แบ่งนะเพราะเจหลินไดสวยแล้ว นะคะเจหลินก็เลยทำอย่างนี้ได้นะคะ เพราะเราทำมานานแล้วเราก็ไม่ต้องแบ่ง นะคะ แต่ถ้าไม่ชำนาญก็แบ่งก็ได้นะแต่เจหลินไม่แบ่งนะคะ เพราะตอนแรกเราทำสวยแล้วใช่ไหมฮะนี่คือมาตกแต่งอีกทีหนึ่งนะคะก็เลยไม่ต้องแบ่ง นะคะ ทำแล้วก็สนุกสนานกับลูกค้าด้วย นะคะ เป่าเป่านะมือเราต้องกั้นเอาไว้นะคะ เพื่อไม่ให้เขาร้อนนะคะ ต้องผ่านมือเรามือเราไม่ร้อนเส้นผมเขาก็ไม่ร้อนนะคะ เห็นไหมมันจะเงานะคะสังเกตมันจะได้จะเงาเงานะ ตรงนี้เส้นผมจะเงามาก นะคะเป่า นะคะแล้วก็หวีนิดนึงนะแปรงหวีนิดนึงแล้วสวย นะคะอ่าทางนี้นิดนึงละจะเสร็จละ เวลาไดผมเราใช้แบบว่า ตึงๆมือต้องแรงหน่อย แต่ไม่ใช่กระชากเส้นผมเขานะไม่ได้นะคะ เห็นอย่างนี้แรงๆแต่ไม่โดนศีรษะก็แรงค่ะ นะคะเป่าอย่างนี้ลงมา แล้วเป่าข้างในนะคะเป่าข้างในลงมา เนี่ยเป่า นะคะ เราต้องการให้มันสโลปแบบไหนเราก็อยู่ที่ใจเราเราก็ได้ให้ลูกค้าอย่างนั้น เพราะผมจะออกมาสวยมาก เนี่ยเส้นผมจะมีบอลลุ่มมากนะคะ โอเค ลูกค้าชอบเสยแล้วก็เสยให้ลูกค้าหน่อยแต่ปลายผมให้ก็งมก็ไปให้สวย สปริงตรงปลายๆหน่อยๆ นะคะได้อย่างนี้นะคะอย่างนี้นะคะ นะคะ แล้วก็เป่า นะคะ แล้วมันจะงมธรรมชาตินะคะ อ่ะคราวนี้ให้ดูอีกทีนะคะแบ่งสอง นะคะแบ่งสอง นะคะเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ ผมจะเงาเงาเนี่ยเงาตรงเนี้ยเนี่ยเงา เงามากเลย เส้นผมเรามีบอลลุ่ม อ่ะโอเคค่ะ เรียบร้อยค่ะ ค่ะหลังจากนั้นก็จะหวีให้แล้วนะคะ โทษนะลูกค้าอ่าโอเค นะหวี นะคะหวีให้เข้ารูปนิดนึงเออโอเค นะคะ อมนิดนึงนะคะ เนี่ยจะงมเราจะสวยมากเนี่ยค่ะ เนี่ยผมเขาจะสวยมากเลยค่ะนะหวี นะคะ นะคะอืม อืม ค่ะหวีอย่างนี้มาข้างหน้า นะคะ แต่มันจะงมแล้วจะสวยมากเดี๋ยวถ่ายรูปตรงนี้ได้เลยเนี่ย โดยที่ผมเราไม่ช็อตนะคะเนี่ยสวยมาก โอเคนะคะ อย่า นะคะเป็นนางงามได้เลยนะ <laughs> นะนางแบบนี้สวยด้วยโอเคไหม เป็นบอลลุ่มนี่ขนาดไม่ได้ใส่สเปรย์ไม่ได้อะไรนะคะธรรมชาติที่สุด โอเคค่ะถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะช่องหลินเฮงรวยค่ะ ขอบคุณค่ะ